ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ครับมื้อนี้ ผมก็จะมาปลูกต้นสละอินโดนะครับ เป็นสละอินโดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เฮาสิมาปลูกทดลองอยู่ในสวนของเฮา ข้อดีของสละอินโดพันธุ์นี้ก็คือ มีตัวผู้ตัวเมียในต้นเดียวกันเนาะครับบ่คือสละอินโดสายพันธุ์อื่น สละอินโดสายพันธุ์อื่นก็คือเฮาก็ต้องได้เก็บเกสรตัวผู้นะครับ ไปผสมกับเกสรสละตัวเมียนะครับมันค่อยสิติดผล แต่สำหรับ สายพันธุ์กูลาปาเชะเฮาบ่ต้อง ผสมเกสรนะครับ ข้อดีของสละ พันธุ์กูลาปาเชะเนาะครับ เนื้อของมันก็ สิออกไปทางรสหวานเป็นหลักเนาะครับ ต่างจาก สละอินโดสายพันธุ์อื่นเนาะครับ สายพันธุ์ น้ำผึ้งนี้ ถ้ามันบ่สุกคักมันจะมันก็จะฝาดเนาะครับ แต่ว่าสายพันธุ์กูลาปาเชะนี้ มันจะออกไปทางหวานเป็นหลัก ครับข้อเสียของสละสายพันธุ์น้ำผึ้งนะครับเราก็ต้องมาปลูก ไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะครับให้มันออกดอกเบิ่งก่อนเราก็สิรู้จักว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะครับ ก็ต้องใช้เวลาอยู่ เป็น ปีกว่าพุ่นครับ เราก็ต้องมาลุ้นเองว่ามันสิ เป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะครับ ตามที่ผมปลูกไว้นี่นี่นะครับ แต่ว่าพันธุ์กูลาปาเชะข้อดีของมันก็คือ มันมี ตัวผู้ตัวเมียในต้นเดียวกันเนาะครับ เราบ่ต้องไปผสมเกสรมัน ละแล้วก็รสชาติมันก็ ดีนำนะครับ มันสิบ่ฝาด บ่ บ่คือพันธุ์สายน้ำผึ้ง ก็เป็นหมากกันเนาะครับ ชุดแรกๆของผม ก็มีหลายรุ่น นี่ก็ หน่วยใหญ่เนาะครับ ปีนี้ก็สิได้ กินแล้วครับปีนี้ แต่ว่าก็ บ่ทันได้พอขายดอกครับเพราะว่ามันหัวก็เปลี่ยนได้สามต้นสี่ต้นเนาะครับ เป็นพันธุ์ สละสายน้ำผึ้งเนาะครับ ครับซื้อมารุ่นนี้ก็ มีแต่ต้นใหญ่ๆครับเพิ่น รับ มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เพิ่นมาได้ เมียคนอีสานเพิ่นมารับซื้อ บักนัด อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ เพิ่นก็ซ้ำไว้โดน มันก็ต้นใหญ่ไปเรื่อยเพิ่นก็ขายให้บ่แพงครับต้นละร้อยปกติมันขายหน้าร้านกะ ต้นละร้อยห้าสิบนะครับ ปกติกะ มีคนลาวมา รับซื้อน้ำเพิ่นเนาะครับไปปลูกอยู่ ฝั่งลาว พอดีช่วงนี้มันด่านมันปิด เพราะว่า โควิดเนาะครับก็เลย ขายบ่ทันมันก็เลยต้นใหญ่ เพราะว่าแถวอีสานเฮากะ คนปลูกบ่หลายครับ คนบ่ค่อยนิยมปลูก พอดีผมไปพอผมก็เลย ซื้อน้ำเพิ่นมา วิธีปลูกกะ ปลูกบ่ยากครับปลูกสละ แค่ขุดหลุมไว้ผมกับสี่สิบคูณสี่สิบ ลึกประมาณจัก สามสิบสี่สิบเซนนี่แหละครับ ต้นใหญ่แหละครับ ปลูกปีก็กว่าก็จะออกหมากแล้วล่ะครับนี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราปลูกสละอินโดเมื่อนี้ หลังจากเราปลูกเสร็จเราก็ ใส่สาย พี อี นะครับสายน้ำหยดเพราะว่าเราปลูก หน้าแล้งนะครับ เดือนนี้ก็เดือนกุมภา เพราะว่ามัน ถ้าเราบ่ใส่น้ำหยด ก็สิผ่านแล้งครับ อย่างมันตาย แต่ว่ามันก็ตายยากนะครับต้นสละอินโด ข้อดีของสละอินโดสายพันธุ์นี้ก็คือ มันมีตัวผู้ตัวเมียในต้นเดียวกันเนาะครับ เฮาก็บ่ต้องผสมเกสร บ่คือ สายพันธุ์ สายน้ำผึ้งนะครับ ที่เฮาปลูกไว้ก่อนหน้านี้ครับก็ใหญ่แล้วกำลังออกดอก คือสายนี้ คือสายพันธุ์นี้ ต้อง ผสมเกสรตัวผู้ตัวเมียนะครับมันค่อยจะติด แต่ว่าพันธุ์กูลาปาเชะนี่ เฮาบ่ต้อง ผสมเกสรครับ ส่วนนี้เฮาก็ปลูกไว้ สิบต้นนะครับ ปลูกทดลองครับคิดว่าปีกว่าๆก็ สิเห็นผลนะครับเพราะว่ามัน ใหญ่ไวครับ เฮาก็ปลูกไว้ในร่อง ต้นมะพร้าวเฮานะครับ ในสวนเกษตรผสมผสานเฮา พันธุ์นี้เฮาก็ทดลองปลูกใหม่ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ